เอาไปดูไอ้นี่ดีกว่า เรื่องของ
ตลาดซื้อขายใช่ไหมคะ
ฮูเลียน อัลวาเรซ
อือหือ
ตอนแรกเนี่ยขายออกไป ผมเนี่ยคิดว่าแมนซิตี้น่าจะแบบนอนตีพุงนะ เพราะว่าซื้อมาก็แพงแต่ขายแพงมาก
ค่ะ
แต่กลายว่าเป๊ป
อือหือ
กัวร์ดิโอลาเองแกก็บอกว่า เขารู้สึกผิดพลาดที่เขาใส่ฮูเลียน อัลวาเรซไปนะ เพราะเขากังวลว่าเดี๋ยวเป๊ปไอ เออร์ลิงฮาแลนด์จะเจ็บ
เอริกฮาลัน
นะครับ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยอัลวาเรซกลายเป็นนักเตะ ที่แพงที่สุดในซัมเมอร์หลังจากปิดตลาดเป็นที่เรียบร้อยโรมาโน่
ค่ะ
โพสต์ใน social media บอกขอบคุณมากตลาดได้ปิดลงแล้ว ขอบคุณที่ติดตาม อัลวาเรซกลายเป็นแชมป์ค่าตัวแพงที่สุด
ค่ะอูเจ็ดสิบห้าล้านยูโร ตอนนี้ถึงแม้ว่ายูโรอาจจะไม่ได้แพงเท่าเมื่อก่อนนะ ตอนนี้ค่าเงินมันเริ่ม เออ
ลดลง
นะคะก็ถือว่าโอ้โหอันนี้ดูอันดับที่หนึ่งก็คือฮูเลียนอัลวาเรสนะคะ
ใช่
ที่ย้ายจากซิตี้ไปตราหมี
ครับ อันนี้เรานับเป็นล้านยูโรเนาะยังไม่รวม add-on นะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่า add-on มันมากกว่านี้นะ
ยังไม่รวม อืม เอาเลขดิบๆก่อน ยังไม่มีบวกนู่นนี่นั่น
อันดับสองเนี่ยน่าตกใจมาก
โซลันเก้ค่ะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะ
โดมินิกโซลันกี้ครับ อดีตเด็กลิเวอร์พูล
ค่ะ
แต่ว่าย้ายจากบอร์นมัธ
ไปสเปอร์สจากอังกฤษสู่อังกฤษอุ้ยสเปอร์สปกติอืมคุณผู้ชมค่ะ ปกติสเปอร์สที่ทุ่มขนาดนี้ไหม
โอ้โหหลังๆมีบ้างแต่ว่ามันไม่น่าแพงขนาดเกินห้าสิบล้านปอนด์นะ
น้อยนะ ค่ะ
นี่ราคาถึง ห้าสิบสี่จุดสาม ล้านยูโร
หกสิบสี่ไหม
เออ หกสิบสี่จุดสามล้านยูโรแพงมาก
หกสิบสี่ แพงนะนี่กำลังพยายาม
โอ้โหนี่ไม่รู้ไปติดใจอะไรนะฮะ
พยายามจะกดตัวเลขสมมุตินะว่าตีกลมๆว่าตอนนี้หนึ่งยูโรประมาณสามสิบแปดบาทใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวกดก่อนเลยสามสิบแปด
ของใครของโซลันกี้เหรอ
สอง โซลันกี้สองพันสี่ร้อยกว่าล้าน
ลิเวอร์พูลนี่คือไก่หน้าผากเลยตอนนั้นขายถูกเกินไป
เขาได้ส่วนแบ่งไหมคะตอนนั้นยังอยู่อยู่ในเงื่อนไขสัญญาไหม
น่าจะได้นะผมว่ามีห้อยอยู่แล้ว น่าจะชัวร์ เพราะว่าพรุ่งนี้เขาจะไปห้อยไว้ว่าถ้าขายแล้วได้กำไรจะต้องแบ่งกี่เปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ว่ากันไป
อืม ค่ะ อืม
นี่คืออันดับสองอันดับสามนี่เป็นของแมนยู
ค่ะ
เลนี่โยโร หน้ามืดตามัว
เลนี่โยโร เใช้คำนั้นเลยเหรอ
ไปซื้อมาหกสิบสองล้านยูโร
ค่ะ
เสร็จแล้วก็เรียบร้อยแอตเลติกบอกว่าตอนสแกนนี่เห็นความผิดพลาดอยู่แล้ว ว่ามันมีโอกาสเจ็บที่กระดูกหน้าเท้า
เพราะว่าตอนคือต้องตรวจร่างกายสองรอบถูกไหม
ใช่เดี๋ยวนี้ตรวจสองรอบหมดแล้วตั้งแต่เจอฮอยลุนน่ะกลัว
<laughs>
ฮอยลุนเขาเจ็บที่หลัง
แต่ว่านอกเรื่องอีกแป๊บหนึ่งขอแวะนิดหนึ่งเลนี่โยโรเนี่ยทำให้การปรับ
ครับ
tier นักข่าวในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เปลี่ยนไปนะคะ
อ่าใช่
เพราะว่าอยู่ดีๆปุ๊บเนี่ยจากอะไรนะจากฝรั่งเศสไหม
อืม
ที่ที่โดนปรับตก
<coughs> ใช่
แล้วก็มีอุนจำชื่อไม่ได้อ่ะเขาชื่ออะไรนะ
หมายถึง
นักข่าวอะค่ะ
นักข่าวจากฝรั่งเศสเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่เลกิปเหรอ
ใช่เลยกิฟไหม
น่าผมว่าน่าจะใช่เลกิปนะ
อืม
โรมาโน่ก็โดนรถเทียนี่
ใช่ใช่
แต่ว่ามันมันเป็นตลาดซื้อขายคือเขารายงานถี่พอรายงานถี่ปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
อย่างดีลของซูเมเมนดี้อย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่เอาตามตรงผมว่าก็ไปไปลด tier ยากนะเพราะนักบอลมันโดนกดดันแล้วเปลี่ยนใจอ่ะ
อือหือ
คือเขาไม่ได้รายงานผิดอะใช่ไหม
แต่ว่าอย่างโรมาโน่เนี่ย คือหลายๆคนเอาอ้างอิงก็ได้อย่างเช่นพี่แนทอะดูบอลกับแนทเขาก็บอกว่าโรมาโน่ไม่จำเป็นจะต้องจัด
อืม ครับ
tier แล้วนะเพราะว่าทุกคนอะรู้จักเขาอยู่แล้ว
จริง เห็นด้วย
และอย่างคำว่า
ไม่ต้องมี tier ก็เชื่อมีใครใครก็
คือ here we go แทบจะเป็นเครื่องหมายการค้าไปแล้ว
เชื่อ เห็นด้วย
ดีเท่าไหร่แล้วที่เขาไม่จดลิขสิทธิ์คำนี้ ถูกไหมคะ
เห็นด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือไม่ต้องมาอ้างอิงอะไรแล้วฟาบริซิโอโรมาโน่ทุกคนรู้จักเขาหมดแล้ว
แอตเลติกอะไรเงี้ยจริงๆ tier มันมันน่าเชื่อถืออยู่แล้ว
อือหือ
อืมเห็นด้วย
ก็มีพวกแบบอย่าง บี บี ซี อย่างเงี้ยขนาดอ่ะอย่างไซมอนสโตนบางทียังโดนด่าเลยว่ารายงานข่าวมั่ว
อ่ะแน่นอน
ซึ่งซึ่งแบบ <laughs> แรง
<laughs> ป๋าสโตนยังโดนด่าว่ามั่ว เราอยู่ยากแล้วแหละถ้าอย่างนั้นอ่ะ
แรงนะคะ แรงนะคะกับการที่ บี บี ซี นี่เป็นแบบเบอร์หนึ่งของของอังกฤษใช่ไหมในภาพรวมไม่ใช่แค่เรื่องของสปอร์ต
อ่า โอ้แต่ตอนนี้ช้าแล้ว
คือด้วยความที่เขาเอาชัวร์หรือเปล่าคะก็เลยทำให้มีความช้า
อืม ใช่
หรือว่าแม้กระทั่งอย่างแอตเลติกอย่างเงี้ยพี่อ่อนเสถียรน่ะ
อ่า
ดาวิดออนสตีน
ออนสตีน ออนสเตียน <laughs> ชื่อไทยมาเชียร์คนนี้
อืมอย่างเงี้ยคือเอาชัวร์ไว้ก่อนก็อยู่ที่ว่าคุณอยากได้ความชัวร์หรือคุณอยากได้ความอัปเดตแบบถี่
แหม เออ ความเร็ว อ่า